สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา และผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ เรื่องน่าภูมิใจที่คุณควรยอมรับ ไหนขอดูหน่อยสิว่าคุณน่ะมีเรื่องอะไรบ้างที่คุณควรที่จะยอมรับแล้วก็ภูมิใจ โอ้ ความสำเร็จของคุณเนี่ยมันมาจากการลงมือ มันมาจากการวางแผน มันมาจากการทำการบ้านมาอย่างดีของคุณนะครับ คุณวางแผนมาอย่างดี เตรียมตัวมาอย่างดี ถึงได้ความสำเร็จนี้มา ถึงได้ชัยชนะนี้มา กว่าจะได้แบบนี้ กว่าจะได้มาถึงตรงนี้ จนมันสำเร็จขึ้นมาได้อย่างเงี้ยนะครับ เก่งที่สุดเลยนะครับ คุณควรภูมิใจในตัวเองนะ ความสำเร็จนี้ได้มาจากการลงทุนลงแรงของคุณนะครับ ถึงความรู้สึกของคุณจะบอกว่ามันก็แค่เรื่องเล็กน้อย วันที่คุณสำเร็จอ่ะคุณจะมองว่ามันง่าย ก็ไม่ได้เท่าไหร่เลย ไม่ได้ยากเท่าไหร่เลยนี่ แต่ว่าวันที่คุณยังไม่ได้ลงมือทำมันยากใช่ไหม นั่นแหละนะครับ อยากให้เห็นคุณค่าในความสำเร็จที่ตัวเองไขว่คว้ามาได้นะ คุณเป็นที่รักนะครับ คุณเป็นที่รักของผู้ที่อยู่จุดสูงสุด คุณเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ คุณเป็นที่รักของหัวหน้าเจ้านาย สำหรับคนที่เป็นบอส เป็นหัวหน้า เป็นเจ้านายแล้ว คุณเป็นผู้นำที่มีความเมตตา มีความหวังดีต่อผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ถ้าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่มีเมตตาธรรม โอ้โห สำหรับบางท่านเนาะ ได้บ้าน ได้ที่ดิน ได้รถ ได้ทรัพย์ชิ้นใหญ่มาไว้ในครอบครองนะครับ นอกจากจะมีทรัพย์ที่ต้นว่าแล้วนะ เรื่องกินเรื่องใช้ก็มีให้กินให้ใช้อย่างไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดเลยนะ บางท่านอาจจะบอกว่ายังผ่อนไม่หมดเลย ถ้า คุณยังผ่อนไม่หมดแต่คุณยังสามารถบริหารจัดการให้ เรื่องปากท้องเรื่องกินเรื่องใช้ ไม่ขาดตกบกพร่องเลยแสดงว่าคุณเก่งมากนะครับ คุณเก่งที่สุดแล้วนะครับ คุณรู้ไหม บางท่านนะพยายามอย่างเต็มที่นะ ก็ได้แค่ ผ่อนส่งหนี้แล้วต้องกินอย่างประหยัดอดออม แต่สำหรับคุณเนี่ย ถ้าคุณเป็นแบบที่หน้าไพ่ขึ้นมานะ ต่อให้เป็นหนี้ เรื่องกินคุณก็ไม่ได้กินอย่างต้องประหยัดอะไรขนาดนั้นไม่ต้องได้อด อยากกินอะไรก็พอจะหากินได้อยู่สมมติวันนี้คุณอยากกินชาบูก็ กินชาบูได้วันหลังก็กินข้าวราดแกงแล้วกัน เนี่ยก็แสดงว่าได้กินก็ไม่ได้ขาด ขนาดนั้นนะครับ ถ้าพรุ่งนี้จำเป็นจะต้องเปลี่ยนยางรถยนต์คุณก็พอจะมีเงินที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์ได้นะครับ อย่างนี้เลยนะ นี่แปลว่า ไม่ขาดเขินนะครับมี ให้กินมีให้ใช้นะครับ ถึงจะยังผ่อนหนี้อยู่ก็ตามถึงจะยังเลี้ยงลูกอยู่ก็ตามนะครับ มันบ่งบอกว่าคุณบริหารจัดการได้เก่งนะครับแล้วก็ วางแผนเรื่อง การจัดการสิ่งเหล่านี้ได้ดีแล้วนะครับเก่งแล้วนะครับเก่งแล้วอยากให้ภูมิใจในตัวเองนะ ไหนใคร ค้าขายบ้าง ไหนใครทำธุรกิจแล้วปังมา ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย คนที่ค้าขายแล้วได้กำไรค้าขายได้เรื่อยๆนะ คุณควรภูมิใจตัวเองนะครับ ถ้าคุณค้าขายแล้วขายได้เรื่อยๆขายได้ ทุกวันน่ะ เก่งนะ เก่งมากแล้วนะ ทำธุรกิจแล้วขายได้เรื่อยๆนะครับ มีกำไรเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยเก่งมากนะครับ กำไรทุกวันรวมๆกันเดือนหนึ่งก็เยอะอยู่นะครับ ทีนี้ ถ้า ทำอย่างอื่นล่ะถ้าทำงานประจำล่ะ มีบารมีต่อผู้คนแถวนั้นนะครับไม่ได้ว่าทุกคนต้องเกรงกลัวคุณนะ แต่ แนวเนี้ยจะเป็นแนวที่ทุกคนน่ะ ไม่รังแกคุณน่ะ ควรภูมิใจในตัวเองนะครับ การที่ไม่เบ่งไม่อวดใคร แบบนี้ดีแล้วนะครับ มันน่ารัก มันมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะครับ บางคนเบ่งให้ตายก็ไม่ได้นะ ความน่าเคารพ บารมีอย่างเงี้ย เบ่งให้ตายกร่างให้ตายก็ไม่ได้เนี่ย แปลกไหม คนอยากจะมีอำนาจ อยากจะมีบารมี แม่งพยายามเบ่ง พยายามกร่าง แต่ก็ไม่ได้ แต่คนที่ ไม่จำเป็นต้อง เบ่ง ไม่จำเป็นต้องวางอำนาจ กลับได้มา นี่คือคุณ ไม่ต้องได้ทำอะไรมากหรอก ทำ หน้าที่ของตัวเองให้มัน มีคุณภาพ ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ แล้วก็ไม่ต้องถือตัวอะไรมากหรอกนะครับ แล้วก็ไม่แกล้งใครด้วย ไม่เบ่ง ไม่กร่างใส่ใครด้วย เดี๋ยวมาเองนะครับ ทรงเนี้ยเดี๋ยวมาเอง อ่ะ ใบต่อไป หยิบจับอะไรก็โดดเด่นเข้ามือไปหมด อย่างที่เคยบอกนะครับ งานเนี้ย ที่ตรงเนี้ย หน้าที่ตรงเนี้ย คนอื่นก็มี แต่คุณมาจับตรงนี้ปุ๊บ คุณน่ะโดดเด่นกว่าคนที่เคยทำมา ตำแหน่งนี้ งานตรงนี้ ขายสิ่งนี้ มีตั้งเยอะ คนที่ทำเหมือนคุณน่ะมีตั้งเยอะ แต่คุณน่ะเด่นกว่า ได้ผลตอบรับดีกว่า ผลลัพธ์ออกมาดีกว่า ควรภูมิใจตัวเองนะครับ ควรภูมิใจตัวเองนะ เก่งมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้น คำพูดที่ว่าเก่งกว่าคุณมีตั้งเยอะ ยิ่งคุณพูดคำนี้ คุณยิ่ง ดูถ่อมตัว <laughs> เพราะว่าคุณก็เก่งเหมือนกัน แต่ก็ยังถ่อมตัวนะครับ แต่จะบอกให้นะ คุณพยายามถ่อมตัว พยายาม ปกปิดความสามารถเท่าไหร่ก็ปิดไม่มิดแล้วแหละ เด่นขนาดเนี้ย เก่งขนาดเนี้ยนะครับ โดดเด่นซะขนาดเนี้ย ปิดยังไงก็ปิดไม่มิดแล้วแหละนะครับ <laughs> มุมที่มันไม่ถูกไม่ควรที่ผิดพลาดไป ก็ได้รู้แล้วแหละ ว่ามันผิด ไม่ใช่ว่าคุณจะ ไม่เคยเดินทางแบดมาก่อน ช่วงที่ยังไม่มาถึงจุดนี้เนี่ย อะไรที่มันไม่ดีก็เคยลองมา เคยพลาดมา เคยทำมา แต่ก็ยอมรับนะ บางท่านได้ผ่านการชดใช้กรรมไปแล้วนะครับ ผ่านการชดใช้กรรมไปแล้ว ก็อย่างที่ ไพ่ได้บอกแล้วนะว่า ทำยังไงได้อย่างนั้นสิ่งที่ผิด สิ่งที่มันผิดเนี่ย ทำยังไงก็ได้อย่างนั้น ต้องรับผลกรรม ซึ่ง ได้รับไปแล้ว ได้รับผลกรรมไปแล้วนะครับ จากนี้นะ ลงหลักปักฐาน มั่นคงเจริญรุ่งเรืองนะครับ มันจบแล้วแหละครับ ทุกปางตาย ที่เคยผ่านมา มันทำให้คุณเนี่ย แข็งแกร่ง มากๆเลย เพราะฉะนั้นก็ ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ได้ เก่งที่สุดแล้วนะครับ ไม่ต้องน้อยใจอะไรทั้งนั้นนะครับ ผ่านจุดที่ เหมือนกับตายทั้งเป็นมาแล้วเนี่ย หนักกว่านี้คงไม่มีอีกแล้วแหละสำหรับคุณนะ ถ้าเจอเรื่องอะไรอีกก็ผ่านไปได้อยู่แล้วแหละ เก่งอยู่แล้วนะครับจงภูมิใจตัวเองนะ เรื่องเวรกรรมเรื่องกรรมเก่าไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ คุณน่ะ ได้รับ การ ทวงคืนคุณน่ะ ได้ชดใช้ไปหมดแล้วนะครับ จากนี้ ให้เจอ แต่ความเจริญรุ่งเรือง มั่นคงแล้วนะครับ เรื่องที่หนักปางตายของคุณน่ะ เรื่องที่มันหนักสุดๆของชีวิตคุณน่ะคุณได้ผ่านมาแล้วนะคุณเจอมาแล้วแหละ แล้วคุณก็ผ่านมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ให้ มองไปข้างหน้าได้เลย คุณอยากได้อะไร เป้าหมายต่อไปของคุณนะคุณอยากได้อะไรคุณเล็งอะไรไว้ คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการในอนาคตได้เลยนะครับ ทุกอย่างที่ผ่านมานี้ ทั้งดี ทั้งไม่ดี มันหล่อหลอมมาให้คุณเป็นคุณในวันนี้แหละ มันหล่อหลอมมาให้คุณเก่ง เท่าทุกวันนี้นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเป้าต่อไปเล็งอะไรไว้ ให้โฟกัสกับสิ่งที่จะทำเลยนะ เล็งอะไรไว้ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องสนใจแล้ว นะ ว่า จะมีอีกไหมหนักๆอย่างที่เคย มีมาอย่างที่เคยเจอมาเนี่ยจะมีอีกไหม ไม่มีอะไรหนักกว่าที่คุณเจอมาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรหนักเท่าที่คุณเจอมาแล้วนะคุณเก่งพอที่จะผ่านมันไปได้อยู่แล้วนะครับ เวรกรรมกรรมเก่าอะไรอ่ะ คุณโดนทวงคืนหมดแล้วแหละ คุณชดใช้เข้าไปหมดแล้วนะครับ จากนี้สร้างใหม่เลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจแล้ว นะ เรื่องอดีตผ่านมาแล้ว อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้มันดีนะครับ ถามว่าปัจจุบันคุณดีไหม ก็ตามหน้าไพ่คุณก็ไม่ได้ขาดเหลืออะไรนะ มีให้กิน มีให้ใช้อยู่นะครับ มันก็ดีมากๆอยู่นะ แล้วก็เรื่องความเข้มแข็งทางจิตใจนี่ก็ ไม่ได้ห่วงคุณเลย เพราะว่า เรื่องหนักๆคุณก็ผ่านมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นโฟกัสกับสิ่งที่เล็งไว้ได้เลยนะ มา ขอคำแนะนำหรือคำอวยพร สำหรับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับ ว้าว อิทธิพลต่อใจผู้คน โอ้โห ดีสุดๆเลย อย่าว่าแต่อิทธิพลเลยนะครับสำเร็จสุดๆด้วยนะ ถามเรื่องเงินก็ ร่ำรวยเลยนะ เจริญก้าวหน้าเสน่ห์ดึงดูดล้างอาถรรพ์ด้วย โอ้โห มีความรู้ความสามารถรอบด้าน เหลือแหล่ครับ คำอวยพรนะครับดีโคตรๆเลยนะครับโคตรดีเลยนะครับ ขอให้ ตั้งใจทำในสิ่งที่เป็นเป้าหมายต่อไปของคุณเถอะนะครับมันจะสำเร็จโคตรๆเลย มันสำเร็จมากๆนะครับ ถ้า นอกจากความสำเร็จแล้ว ได้อะไรอีกเป็นผู้มีอิทธิพลต่อจิตใจผู้คนรอบข้าง ถ้าถามเรื่องอันตรายไม่ต้องกลัว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา คุ้มครอง ปลอดภัยนะครับ คุณจะเอาใครบ้างล่ะ <laughs> คุณจะเอาความปลอดภัยระดับไหนล่ะนะครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านท้าวสัตตรสนะครับ ท่านท้าววิรุฬหกท่านท้าววิรุฬปักนะครับ เอาแค่ไหนอะ <laughs> ปลอดภัยสุดๆเลยนะครับ ถามเรื่องโชคลาภเรื่องเงินเรื่องทองความเฮงความปังเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สิน ก็ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ปังไหมล่ะ เนาะ ดีดีสุดๆเลยดีครบทุกด้านเลยนะครับมันจะดีมากๆเลยขอให้ตั้งใจแล้วกันนะครับเป้าต่อไปที่คุณเล็งไว้นะ ทีเนี้ย ใบที่2คุณทำอะไรอยู่นะครับจะบอกว่ามันจะเจริญก้าวหน้านะครับ ถ้าค้าขายก็ค้าขายได้กำไรงามนะครับเจริญก้าวหน้าลูกค้าติดนะครับลูกค้าติดจริงๆ <laughs> ลูกค้าติดคุณจริงๆ ถ้าสมมุติว่าขายดีแล้วอย่าคิดนะอย่าคิดว่าจะมาลดสเปค สมมุติว่าเคยขายในปริมาณเท่านี้ถ้าขายดีแล้วลดปริมาณลงเอากำไรมากขึ้นอย่าหาทำนะครับลูกค้าหายนะครับลูกค้าก็คนนะ เตือนไว้ก่อนนะครับซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเองนะครับ ถ้า ขายดีแล้ว รักษามาตรฐานด้วยนะครับจริงใจกับลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าติดคุณเยอะแน่ๆนะ แล้วก็ทีนี้มานอกจากงานค้าขายแล้ว งานที่เป็นพนักงานประจำเงินเดือนก้าวหน้านะครับก้าวหน้า ก้าวหน้าทั้งผลงานก้าวหน้าทั้ง การเติบโตในสายงานนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะนะคนที่อยู่ในแวดวงราชการนะครับก้าวหน้าแน่นอนนะครับ แต่ นอกจากเรื่องความก้าวหน้านอกจากเรื่องความเจริญรุ่งเรืองแล้วนะครับ ถ้าใครที่ กลัวสิ่งที่มองไม่เห็น ขอให้บูชาพญาครุฑแล้วกัน นะครับ ช่วยได้นะครับ แล้ว ช่วงนี้ก็จะ มีเสน่ห์หน่อยนะครับก็จะมีคนมาติดหน่อยนะครับก็ ดูให้ดีแล้วกันนะครับอย่าให้ไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของนะครับ ส่วนเราถ้ามีเจ้าของอยู่แล้วก็ นิ่งๆไว้ <laughs> นิ่งๆไว้บอกเลยนะ ขอละถ้ามีเจ้าของอยู่แล้วนิ่งๆไว้นะครับอย่าไปให้ความหวังเขามั่วซั่วนะครับ ตัวเองมีเจ้าของแล้วนะ มา คำอวยพร ใบท้ายสุด เดี๋ยวจะได้ใช้ความสามารถรอบด้านขอให้รู้รอบด้านแล้วกันเดี๋ยวจะได้ใช้ความสามารถรอบด้านนะครับ ถ้าเมื่อยกล้ามเนื้อ ก็ นวดแผนไทยช่วยได้นะครับ ก็อาจจะมีปวดเมื่อยจากการทำงานเมื่อยล้าจากการทำงานเมื่อยล้ากล้ามเนื้อนะเนาะ นั่นแหละ แต่ไม่ต้องห่วงนะคุณจะได้ใช้ความสามารถของคุณอย่างรอบด้านอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ ผู้ใหญ่ก็จะอุปถัมภ์ค้ำชูคุณด้วยนะครับ เวลา ทำอะไร ถ้าอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ ก็ เคารพอาวุโสเนาะนอบน้อมเวลาติดต่อเวลาเข้าหาผู้ใหญ่นะครับ การเคารพอาวุโสสำคัญมากสำหรับสังคมไทยนะครับ เคารพอาวุโสไว้เถอะนอบน้อมไว้เถอะนะครับ นอบน้อมแล้วเคารพอาวุโสแล้ว ยังโดนแกล้งยังโดนรังแกก็แค่ ไป ทำดีผิดคนก็แค่ไปเคารพผิดคนไปนอบน้อมผิดคนแค่นั้นนะครับ การนอบน้อมการเคารพอาวุโสดีเสมอนะครับ มาจนถึงตรงนี้นะครับต้นก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลย สำหรับการรับชมโฆษณา อยากกด Super Thanks ให้นะครับอย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่แวะเข้ามาชมผลงานนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่ขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้น ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทานนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ